สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มาเจอกันเนาะกับรถมาลงเพิ่มอีกแล้วนะคะ คันนี้เลย ตัวนี้ก็เป็นฮีโน่เมกานะคะ เครื่องยนต์ JO8C 6 สูบปั๊มสายนะคะ 210 แรงม้าตัวธรรมดานั่นเองนะคะสำหรับ FC ที่มองหาหรือว่าสนใจปั๊มสายอยู่เนาะห้ามพลาดเลยต้องจัดนะคะคันนี้เลย ชุดแต่งมาก็สเต็ปนี้เลย มาแพ็คคู่นะคะ2คันเนาะอีกคันหนึ่งนะคะ FC จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ จองราคาเรียบร้อยเนาะปิดการขายไปแล้วนะคะ แล้วก็ช่างก็เอาไปย่นช่วงล้อพร้อมที่จะขึ้นกระบะให้แล้วนะคะ ถามว่าจองรถนานไหม สำหรับ FC หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามาเนาะเผื่อมี บางท่านนะคะที่แบบ รีบนะคะ รับรถไปใช้งานเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือหน้างานแล้วนะคะ อันนี้ไม่นานค่ะ ถ้าเต็มที่เนาะอย่างลูกค้าที่แบบตัดสดเลยนะคะ เราจะรัดคิวให้เลยนะคะ ก็คือเต็มที่ก็ประมาณ 1 เดือนถ้าสภาพอากาศดีนะคะ ฝนไม่ตกเนาะก็อาจจะไม่ถึง 1 เดือนนะคะสำหรับ FC ที่แบบ อยากได้แบบด่วนจีเราจัดให้เลยนะคะ แจ้งได้เลยเหมือนที่แม่ค้าบอกนะคะ สเปคไหน ชอบแบบ แต่งมากแต่งน้อยนะคะ ก็สามารถสั่งมาได้นะคะ ราคาก็คือพร้อมจบเนาะสำหรับ รุ่นนี้นะคะ อย่างคันนี้เนาะก็เริ่มต้นนะคะ อยู่ที่950,000 บาทถ้วนนะคะ อันนี้คือราคาเริ่มต้นนะคะ ก็คือไม่แต่ง ก็ สามารถนะคะต่อรองหรือว่าพูดคุยกันได้เนาะหรือถ้าแบบแต่งเต็มสเปคกระบะใหญ่นะคะ หรือจะแปลงหน้านะคะ ราคาก็เพิ่มขึ้นไปเนาะขึ้นอยู่กับว่า เหมือนที่แม่ค้าบอกว่าแต่งมากแต่งน้อยนะคะ หรือกระบะนะคะสเปคไหน ก็ยินดีมากเลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ อู่ของเราอยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ เปิดทุกวันเนาะ ไม่หยุดนะคะ ไม่มีวันปิดนะคะ ก็มาได้นะคะ แต่ว่า วันเสาร์นะคะที่ 14-15 เนาะที่อู่ของเราก็จะจัดงานนะคะ มีงาน ทำบุญนะคะ สวดมนต์นะคะทำบุญอู่เนาะนิมนต์พระนะคะมา ตักบาตรเนาะก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็เปิดนะคะ เปิดอยู่เนาะ ก็แวะกันเข้ามาได้หรือลูกค้าที่สะดวกนะคะ อยากมาดูรถหรือจะมากินกับข้าวนะคะ มากินฟรีได้เลยนะคะ เราเลี้ยงฟรีนะคะสำหรับวันที่15เนาะ ทั้งวันนะคะ มาร่วมกินโต๊ะจีนกับทางอู่ด้วยก็ได้นะคะ อันนี้เรายินดีมากๆเลยเนาะ สำหรับคันนี้เป็นหัว FD หัวแคปค่ะ ชุดแต่ง นี่เลย ตัวนี้เป็นไฟตานะคะ เป็นสีดำเนาะมาจากญี่ปุ่นเลยก็คือแบบนี้มาเลยนะคะ บันไดข้างแคบมีมาพร้อมเลยคัสซี่เป็นคัสซีหน้าเต็มนะคะ ความยาวก็6 เมตรนะคะก็กว่าได้อยู่เนาะ มาดูคัสซีกันค่ะไกลๆนะคะ ตัวนี้ขัดนะคะ ก็ออกแล้วไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวจะว่าโอ้คัสซีไม่สวยเลยคัสซีผุนะคะแม่ค้าแนะนำให้มาชมตัวจริงเนาะมาดูได้เลย อันนี้เราไม่ได้แบบ พูดแบบโกงขายหรือว่าอวยเนาะอวยรถนะคะ ก็มาดูได้นะคะ แนะนำให้มาดูเลย ไม่ต้องกลัวนะคะ ตรงไหนที่ไม่สวยหรือว่า ตรงไหนที่ยังไม่ถูกใจพอใจก็ติชมกันได้นะคะ ทางอู่ของเราก็ยินดีดูแลให้เลยนะคะ มาดูได้เลย อันนี้ขัดนะคะ ก็ออกแล้วเนาะเพราะว่าสีเดิมที่มาก็คือแตกออกเนาะอันนี้เราต้องเข้าใจนะคะ เพราะว่าเป็นรถเก่านะคะ มาจากญี่ปุ่นเนาะแล้วก็มาบิ้วใหม่นะคะ เป็นมือหนึ่งไทยนะคะของบ้านเรานั่นเองเนาะเพราะว่าเป็นรถเก่าที่ใช้งานมาแล้วนะคะ ไม่ใช่มือหนึ่งแกะกล่องเลยเนาะส่วนการดูแลหลังการขายทางอู่ของเราก็แจ้งชัดเจนนะคะ แม่ค้าจะแจ้งทุกคลิปเลยการดูแลหลังการขายของอู่เราก็รับประกันนะคะ เครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ลูกค้ามีปัญหาก็แจ้งอู่ได้เลย เรายินดีดูแลให้นะคะ ใกล้ๆเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้ารถของท่านมีปัญหาก็แจ้งได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าเกียร์นะคะ นี่เลย เดี๋ยวมาดูภายในเนาะ นี่ค่ะ หัวเกียร์แต่งมาจากญี่ปุ่นเลย อันนี้ของเต็มหน้ารถนะคะ ยังไม่ได้เก็บลง เรารื้อออกมาซักทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยไม่ต้องกลัวนะคะ อย่างคราบนะคะ หนักๆเนาะ เราก็ดูแลให้ทุกจุดเลยตัวพื้นค่ะที่มาเนาะ นี่นะคะอาจจะเปื้อนน้ำมันหรือคราบสกปรกนะคะ ก็รับรองได้เลยว่าวันที่ลูกค้ามาจองรถเนาะกับวันที่รับรถนี่คือแตกต่างกันมากเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะเนาะเราก็หุ้มให้ใหม่นะคะ อยากได้สีไหนได้อะไรยังไงก็คือเราหุ้มให้ใหม่เลย สั่งได้นะคะ มาชมเครื่องยนต์ค่ะ นี่เลย6สูบนะคะ ปั๊มสายค่ะ JO8C 210 แรงม้าตัวธรรมดานั่นเองนะคะ ใต้หัวเก๋งไม่มีผุค่ะ พอดีเมื่อคืนนะคะฝนตกเนาะแล้วก็ วันนี้ก็รินนะคะปล่อยๆทั้งวันเลย นี่เลยค่ะ ย้อนแสงนิดนึงนะคะ แต่เครื่องแห้งนะคะไม่มีเยิ้มค่ะ บรรยากาศก็ครึ้มมากเลยนะคะเพราะว่าฝนรินเนาะตกทั้งวันเลย เสียงเครื่องนะคะนิ่มๆไปเลย สนใจนะคะมาชมมาดูตัวจริง มาลองขับได้เลยนะคะ ทางอู่ยินดีมากเลย มีจอมาด้วยนะคะ นี่เลยค่ะรู้สึกว่าเหมือนจะใช้งานได้อยู่นะคะตัวจอ สีนะคะสามารถสั่งได้นะคะชอบสีไหนก็แจ้งได้เลยยกเว้นสีเอฟเฟกต์สีเดียวนะคะหรือลูกค้าอยากได้ทั้งสีเอฟเฟกต์ไปพร้อมเลยก็แจ้งได้นะคะราคาพร้อมจบนะคะแต่งมากแต่งน้อยหรือจะแปลงหน้านะคะก็ยินดีเนาะเบอร์โทรอู่ของเราค่ะ 086-3297855 นะคะอีกหนึ่งเบอร์ 098-1628084 นะคะจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันซื้อผ่านธกส.ก็ได้เช่นกันนะคะหรือจะตัดสดเลยก็ได้เนาะ ราคาเดียวกันนะคะ สวยงามอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะพาไปชมอีกหนึ่งคันค่ะ เป็น Isuzu Robocop นะคะ หัวแคปค่ะ สวยงามอีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็คือมาล็อตล่าสุดเลย เดี๋ยวแม่ค้าจะทยอยรีวิวให้ได้ชมกันนะคะ เรียกได้ว่ามาอู่ร้านกำนันสุดของเรานะคะ มีครบจบทุกรุ่นเลยเริ่มต้นตั้งแต่ราคาเบาๆนะคะ 600,000 ปลายๆก็มีค่ะ หรือลูกค้าอยาก ทำเป็นกระบะ พื้นเรียบนะคะ เป็นรถล่องเนาะหรือจะเป็นดัมเกษตรนะคะ หรือจะเป็นติดเครนนะคะ มีเฮียบเนาะก็สั่งจองเข้ามาได้เลย ยินดีมากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ